Mausmoin Mausmoin Deutsch lernen.
ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ครูซิลินและ mausmoin.com กลับมาพบกับเพื่อนๆอีกแล้วนะคะ ในสัปดาห์นี้นะคะ มีแบบฝึกหัดมาฝากค่ะ เป็นแบบฝึกหัดที่แบบไม่ยากไม่ง่ายเกินไปนะคะ แล้วก็มาทบทวนกันว่า เอ้ย W-Frage หรือว่าคำตั้งคำถามต่างๆนะคะ มีความหมายว่าอะไรบ้าง แล้วเราตอบลงไปในแบบฝึกหัดได้ถูกต้องหรือเปล่านะคะสำหรับแบบฝึกหัดนี้บอกเลยว่าไม่ยากนะคะ มาลองทบทวนกันสิว่า เฮ้ย ความหมายเราแม่นแค่ไหนนะคะ แล้วก็มาเรียนรู้ประโยคคำถามภาษาเยอรมันกันเพิ่มด้วยค่ะ เดี๋ยวถ้าพร้อมแล้วนะคะ เราไปเริ่มเรียนกันเลยค่ะ มาเริ่มทำแบบฝึกหัดกันเลยค่ะ มีทั้งหมด 5 ข้อนะคะ ตามที่เราเห็นเลยคือข้อ 1 ข้อ 2 ข้อ 3 ข้อ 4 ข้อ 5 นะคะ รวมถึงว่ามีคำที่คุณครูจะให้มาเลือกนะคะ มีข้างบนนี้เลยนะคะ เราลองเลือกคำที่เหมาะสมกับความหมายแต่ละข้อนะคะ แล้วก็เติมลงไปนะคะ อันแรกคือ warum warum ทำไมนะคะ นี่2นะคะ wann wann เมื่อไหร่ อันที่3 was was อะไรนะคะ อันที่4 wie lange wie lange ยาวนานแค่ไหน นานแค่ไหนนะคะ และอันสุดท้าย wohin wohin ไปที่ไหนนะคะ ลองมาทำข้อแรกกันก่อนนะคะ ข้อแรกเนี่ยครูให้มาว่า ist liebe นะคะ ist liebe คือคำที่หายไปคืออะไรดีนะคะ ถ้าเราจะพูดว่า เฮ้ย ความรักคืออะไรอ่ะ ให้เวลาทำค่ะ ได้แล้วใช่ไหมคะ ข้อนี้ตอบไม่ยากเนอะ คือคำว่า was ist Liebe was ist Liebe คือความรักคืออะไรนั่นเองนะคะ ก็คือคำว่า was อะไรนะคะ ถูกต้องกันแน่เลย ข้อ 2 บ้าง ข้อ 2 คืออยากจะถามว่า เฮ้ย เรารู้จักกันมานานแค่ไหนแล้วอะพวกเรารู้จักกันมานานแค่ไหนแล้ว ให้เวลาทำค่ะ ตอบถูกไหมคะ คือคำว่า wie lange นะคะ wie lange kennen wir uns schon นะคะ wie lange kennen wir uns schon นะคะคำว่า kennen คือรู้จักนะคะ wir พวกเรานะคะ พวกเรารู้จักกันนะคะ ก็เลยใช้ reflexive ของ wir ก็เป็น uns นะคะ แล้วก็ schon คือแล้วนะ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือ เฮ้ย เรารู้จักกันมานานแค่ไหนแล้วคะนะคะข้อ 3 บ้าง Nummer 3 นะคะ คือจะถามไปเลยว่า ทำไมถึงรักฉัน ทำไมเธอถึงรักฉันนะคะ ถามว่าอะไรดี ให้เวลาทำค่ะ ตอบว่า warum นะคะ warum ก็คือทำไมนะคะ คำว่า warum ทำไมนะคะ แล้วก็ ประโยคนี้ก็จะได้ว่า warum liebst du mich นะคะ warum liebst du mich นะคะคำนี้คำว่า liebst นะคะก็คือ verb lieben ที่แปลว่ารักนะคะ แล้วก็ du คือเธอนะคะ mich คือฉันนะคะ เป็นกรรมตรงนะของ ich นั่นเองนะคะ นี่ก็คือทำไมเธอถึงรักฉันนั่นเองนะคะ ก็คนตอบก็คงจะหาความหมายหาเหตุผลมานะคะว่าทำไมฉันถึงรักเธอนะคะ Nummer 4 ข้อ 4 บ้างนะคะ ถามว่า วันนี้พวกเราจะไปไหนกันดีนะคะ ขับรถไปไหนกันดีนะคะ เหลือ choice ไม่กี่ข้อแล้วนะคะ ลองหาดูสิคะ ก็คือ wohin นั่นเองค่ะ wohin ถูกต้องค่ะ คือไปไหนนะคะ คือคำว่า wohin เนี่ยเราจะเห็นภาพว่าต้องมีการเคลื่อนที่นะ คือถามถึงว่าสถานที่ที่เราจะไปคือที่ไหนนะคะ เพราะฉะนั้น verb เนี่ยก็จะมีการเคลื่อนที่เหมือนกัน เช่น verb fahren ที่แปลว่าขับรถไปนะคะ ใครขับคะ wir พวกเรานะคะ แล้วก็ heute คือวันนี้นะคะ wohin fahren wir heute wohin fahren wir heute นะคะ พวกเราจะขับรถไปไหนกันนะคะ หรือว่าถ้าเกิดใครบอกว่าเฮ้ยครูจริงๆอันนี้ตอบได้หลายข้อเหมือนกันนะอะไรอย่างนี้ก็ถูกต้องค่ะ ข้อนี้ถ้าเกิดใครจะบอกว่าเอ้ยฉันอยากจะถามว่า เราจะออกเดินทางกี่โมงนะคะ เราจะออกเดินทางเมื่อไหร่ใช้วันได้ไหมคะ ก็ได้เหมือนกันนะคะ ก็คือถ้าคำว่า wohin fahren wir heute เราจะถามถึงสถานที่ที่เราจะไปนะคะ จะขับรถไป แต่ถ้าเราเปลี่ยนแค่คำข้างหน้านะ เปลี่ยนเป็นคำว่า wann นะคะ ก็จะแปลว่า เราจะออกเดินทางกันเมื่อไหร่ดีนะคะ wann fahren wir heute นะคะ wann fahren wir heute หรือว่าใครคิดว่ารู้จักอีกคำหนึ่งไหมคะ wie viel Uhr นะคะ wie viel Uhr ก็คือกี่โมง อันนี้ถามชัดๆเลย wie viel Uhr fahren wir heute นะคะ พวกเราจะออกเดินทางกันตอนกี่โมงดีนะคะ ก็สามารถถามได้นะคะ ถามได้หลายแบบเลย ข้อสุดท้ายบ้าง ก็จะเหลือคำตอบอยู่แค่คำเดียวนะคะ ถ้าเกิดครูอยากจะถามว่า เฮ้ย เธออยากจะแต่งงานอายุเท่าไหร่ เธออยากจะแต่งงานเมื่อไหร่อย่างเงี้ยนะคะ เราจะถาม อีกฝ่ายว่ายังไงดีค่ะ ให้เวลาลองคิดนะคะ ก็คือ wann เนาะ wann ก็เราเก็บคำว่า wann ไว้ตอบข้อ 5 นั่นเองนะคะ เพราะว่าถ้าเราใช้ในข้อ 4 ไปแล้วอ่ะเดี๋ยว wohin ก็ไม่มีที่ใส่นะคะ เพราะฉะนั้นข้อ 5 ก็คือเราจะถามเพื่อนหรือว่าถามแฟนก็ได้ เธออยากจะแต่งงานเมื่อไหร่หรอ ก็คือ wann willst du heiraten Wann willst du heiraten นะคะคำว่า willst คือต้องการนะคะ มาจาก verb wollen นะคะ ก่อนที่จะผันนะคะ ก็คือ verb wollen ต้องการนะคะ du คือเธอนะคะ แล้วก็ heiraten แปลว่าแต่งงานนะคะ heiraten แปลว่าแต่งงาน เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็คือเราจะถามว่า เฮ้ย เธออยากจะแต่งงานเมื่อไหร่นะคะ หรือว่าถ้าเกิดใครคิดว่า เอ้ย หนูอยากจะถามความเห็นหรือว่าเหตุผลว่า เอ้ย ทำไมเธอถึงอยากแต่งงาน คือบางคนอยากจะอยู่เป็นโสดใช่ไหม ก็สามารถใช้คำอื่นได้ไหมคะ เช่นคำว่า warum นะคะ warum willst du heiraten เฮ้ย ทำไมเธอถึงอยากแต่งงานหนออย่างเงี้ยนะคะ เราก็สามารถเปลี่ยนคำข้างหน้าได้ ความหมายก็จะเปลี่ยนไปเลยนะคะ ถ้าเกิดใครใช้คำว่า wann willst du heiraten ครูก็ต้องตอบกี่ปีก็ว่าไป ครูอยากจะแต่งงานปีหน้าสมมติใช่ไหม แต่ถ้านักเรียนเปลี่ยนคำถามเป็นแบบ warum นะคะ คือทำไม ครูก็ต้องบอกเหตุผลว่า เอ้ย ทำไมครูถึงอยากแต่งงาน ก็คือ warum willst du heiraten นะคะ ครูก็ต้องตอบเหตุผลไปนะคะ ก็ข้อแตกต่างของการใช้ W-Frage ของเราเนี่ยนะคะ ก็คือ เขาจะเป็นตัวกำหนดคำตอบที่ เราคาดหวังนั่นเองนะ ว่าถ้าสมมติว่าเราถามว่า was คืออะไร เช่นข้อ1เนี่ยใช่ไหม เราก็ต้องตอบอธิบายความหมายว่าความรักคืออะไรนะคะ ความรักสำหรับฉันคือจุดๆๆ เช่นมิตรภาพหรือความเข้าใจกันสมมติใช่ไหมคะ แต่ถ้าสมมติเราถามข้อ 2 เช่น wie lange kennen wir uns schon นะคะ คนที่ตอบเนี่ยก็ต้องตอบระยะเวลาถูกไหมว่า เอ้ย เรารู้จักกันมานานแค่ไหนแล้วอย่างเงี้ย ใช่ไหมก็จะตอบเป็นปีเป็นเดือนไปนะคะ ข้อ 3 อย่างเงี้ย ถ้าเกิดเราถาม warum liebst du mich นะคะ warum liebst du mich ก็คือ เฮ้ย ทำไมเธอถึงรักฉันน่ะนะคะ เพราะฉะนั้นคำตอบที่จะได้ก็คือเป็นเหตุผลถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นตัว W-Frage เนี่ยของเราเนี่ยนะคะ ภาษาไทยเราก็มีนะ คืออะไร เมื่อไหร่ ทำไม อย่างไร ใคร อย่างเงี้ยค่ะ พวกนี้คือคำตั้งคำถามที่ระบุไปเลยว่า เอ้ย เราต้องการคำตอบแบบไหนนะคะ ไม่ใช่การตั้งคำถามแบบว่าใช่หรือไม่นะ เป็นคำถามปลายเปิดที่รอคำตอบจากผู้ฟังอยู่นะคะ ว่าจะตอบอะไรเรานั่นเองค่ะ วันนี้ได้รู้จักทั้งหมด 5 ตัวนะ แล้วก็หวังว่านักเรียนทุกคนจะตอบถูกนะคะสำหรับแบบฝึกหัดนี้นะคะ น่าจะตอบถูกทุกคนใช่ไหม จบไปแล้วนะคะสำหรับแบบฝึกหัด 5 ข้อของเรานะคะ วันนี้ใครถูกหมดบ้างเอ่ย เขียนคอมเมนต์มาบอกได้เลยนะคะ หรือว่ากดไลค์กดแชร์คลิปนี้ก็ได้เลยนะคะ ยินดีมากๆเลยนะคะ เพื่อนๆจะได้มาเรียนด้วยกันนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ครูบอกเลยว่าจริงๆแล้วไม่ยากใช่ไหมคะ ถ้าเกิดใครอยากที่จะรอให้แบบเวอร์ชันยากขึ้นนะคะ รอคลิปหน้าของเราได้เลยค่ะ จะเป็นการแต่งประโยค W-Frage ด้วยกันนะคะ มีหลายจุดที่เราต้องระวังนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้เตรียมตัวอ่านหนังสือล่วงหน้าสำหรับอาทิตย์หน้ามาได้เลยนะคะ ก็ใครที่ต้องการอ่านหนังสือเรียนเยอรมันกับ Mausmoin ทั้งเล่ม 1 เล่ม 2 นะคะ สามารถติดต่อสั่งซื้อมาได้เลยนะคะ หรือว่าใครที่แบบว่าฉันขอเรียนคอร์สเรียนนะคะ ก็สามารถติดต่อมาได้เช่นกันนะคะ ตอนนี้คอร์สเรียนสดนะคะ รอบใหม่เปิดแล้วนะคะ ก็รีบสมัครเข้ามาได้เลยนะคะ จะได้เรียนได้ทันกับเพื่อนๆนะคะ ที่กำลังจะเปิดเร็วๆนี้นะคะ ติดต่อสมัครมาได้ทาง LINE หรือว่า Facebook ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้นะคะ มีทั้งระดับ RI แบบคนไม่มีพื้นฐานเลย หรือว่าจะเป็นติวสอบ A1 นะคะ หรือว่าจะเป็น A2 ที่แบบเริ่มมีพื้นฐานแล้ว แล้วก็อยากจะต่อยอดการสื่อสารภาษาเยอรมันให้สูงขึ้นไปนะคะ สามารถติดต่อมาได้เลยเช่นกันค่ะทาง LINE แล้วก็ Facebook ที่ขึ้นอยู่นะคะ แล้วก็เดี๋ยวพบกันในอาทิตย์หน้านะคะ รวมถึงในคอร์สเรียนด้วยสำหรับคนที่สมัครเรียนไว้แล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนขอบคุณทุกคนนะคะ Auf Wiedersehen ค่ะ แล้วพบกันคราวหน้าทาง Facebook และ YouTube Mausmoin นะคะ
Mausmoin Mausmoin Deutsch lernen.